สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เขียนให้คิดนะครับซึ่งเขียนโดยคุณเฉลิมชัยยอดมาลัยแล้วก็อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ เดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ให้ชื่อว่าความพิสดารยิ่งกว่าพิสดารของโรงพยาบาลตำรวจ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ กว่าหนึ่งร้อยสี่สิบวันแล้วนะครับที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ยอ้างว่าตัวเองเนี่ยป่วยหนัก ต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ แล้วล่าสุดเนี่ยแพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจกลุ่มหนึ่งอ้างว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ยมีปัญหาสุขภาพขั้นร้ายแรง อาจจะถึงแก่ชีวิตได้ทุกเมื่อ หรือพูดง่ายๆเนี่ยก็คือว่าอาจจะตายเมื่อไหร่ก็ได้นะครับเนื่องจากว่าป่วยหนักมากต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลเป็นเวลานานกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบวันและจะต้องรักษาต่อไปเรื่อยๆโดยไม่มีกำหนด ซึ่งก็หมายความว่า ไม่มีโอกาสที่จะหายป่วยได้เลยนะครับ และน่าจะลงท้ายด้วยการเสียชีวิตในที่สุดเพราะเกินกำลังการรักษาของแพทย์แล้ว ถามว่าทำไมล่ะครับ ทำไมโรงพยาบาลตำรวจถึงใจดีเหลือเกินที่อนุญาตให้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ยรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งนี้เป็นเวลานานสี่เดือนกว่าๆแล้วนะครับ ขณะที่นักโทษรายอื่นๆที่ป่วยหนักมากๆและถูกส่งไปเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยแต่กลับไม่ได้รับอนุญาตให้พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจเพราะมีหลักฐานยืนยันว่านักโทษที่ไปรับการรักษาในโรงพยาบาลตำรวจนั้น เมื่อเข้าไปรับการรักษาแล้วเนี่ยจะถูกส่งตัวกลับไปเรือนจำโดยไม่เคยมีนักโทษรายไหนเลยที่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นไปพักรักษาตัวที่ห้องพิเศษชั้น สิบสี่ แบบที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรอ้างว่าเข้าไปรับการรักษาตัวที่ห้องพิเศษชั้น สิบสี่ ไม่มีเลย ในเมื่อโรงพยาบาลตำรวจแสดงความเหลื่อมล้ำอย่างชัดเจนแบบนี้เนี่ย เลยทำให้เกิดคำถามตามมานะครับว่าทำไม ทำไมโรงพยาบาลตำรวจถึงได้มีพฤติกรรมแบบนี้ครับ หรือว่าโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยได้รับเงินสนับสนุนการดำเนินการจากนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณมากกว่าที่ได้รับเงินจากงบประมาณแผ่นดินหรือว่าจากเงินบริจาคของประชาชนทั่วไปใช่หรือเปล่า สาธารณชนเนี่ยยังไว้หน้าผู้บริหารโรงพยาบาลตำรวจอย่างมากนะครับทั้งทั้งที่สาธารณชนไม่เคยเชื่อเลยว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ยพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจแม้แต่วันเดียว ดังนั้นเนี่ยนะครับสาธารณชนจึงไม่รวมตัวกันไปค้นหาความจริงที่โรงพยาบาลตำรวจเหตุที่สาธารณชนไม่รวมตัวไปหาความจริงที่โรงพยาบาลตำรวจก็เพราะไม่เคยเชื่อมาตั้งแต่ต้น ว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ยจะเข้าพักรักษาอาการป่วยที่โรงพยาบาลตำรวจยังไงล่ะครับ ประเด็นต่อมาเนี่ยคือมีข้ออ้าง ที่สุดแสนประหลาดสุดแสนจะพิสดาร อยู่ดีๆก็บอกว่ากล้องวงจรปิดในโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยเสียทุกตัวเสียทั้งหมดถามจริงๆเถอะครับ มีใครเชื่อหรือเปล่าครับว่าผู้บริหารโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยพูดความจริงเรื่องกล้องวงจรปิดมีไหมครับ ประเด็นนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรทำความผิดและถูกพิพากษาให้ต้องโทษจำคุกแต่สุดท้ายกลับไม่มีใครเชื่อว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ยติดคุกจริง เพราะไม่มีหลักฐานอะไรยืนยันได้อย่างชัดเจนเลยว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ยติดคุกจริงๆแล้วก็ไม่มีหลักฐานใดยืนยันว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ ไม่มีหลักฐานทางการแพทย์ยืนยัน ไม่มีหลักฐานอะไรจากกรมราชทัณฑ์เป็นเครื่องยืนยันเลยไม่มีแม้กระทั่งข้อมูลว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเนี่ยป่วยด้วยโรคอะไร ร้ายแรงขนาดไหน ทำไมถึงพักรักษาตัวในห้องพิเศษของโรงพยาบาลตำรวจได้เป็นเวลายาวนานกว่าสี่เดือนเข้าไปแล้ว ถ้าหากว่าป่วยร้ายแรงจริงๆเนี่ยทำไมนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณถึงไม่ถูกส่งตัวไปที่ห้อง ไอ ซี ยู ล่ะครับ แล้วก็มีคำถามตามมาว่าคนคนหนึ่งถ้าหากว่าป่วยหนักแล้วรักษามานานตั้งสี่เดือนกว่าแล้วยังไม่หายเนี่ย แสดงว่าป่วยหนักจนใกล้จะตายแล้วใช่หรือไม่หรือว่านักโทษชายต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ตลอดเวลาจึงไม่สามารถออกไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลของกรมราชทัณฑ์ได้ คำถามเรื่องนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเนี่ย เป็นคำถามที่ถามได้ไม่รู้จบหรอกครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาไม่เชื่อยังไงล่ะครับว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณป่วยจริงๆและไม่เชื่อว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเนี่ยพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจจริงๆการที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณได้รับอภิสิทธิ์แบบสุดๆยิ่งกว่าอภิมหาอภิสิทธิ์โดยไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวแล้วก็หายตัวไปโดยไม่เคยติดคุกแม้แต่วันเดียวแล้วอ้างว่าไปรับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจแต่ไม่เคยมีใครยืนยันว่านักโทษชายรายนี้พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจจริงๆมีการอ้างแบบยกเมฆ ว่าทักษิณเนี่ยป่วยร้ายแรงด้วยโรคหลายโรคเช่นโรคหัวใจ โรคความดันและก็โรคกระดูกเป็นต้น ก็ต้องถามว่าหมอเฉพาะทางรายไหนครับที่เป็นผู้ดูแลรักษาโรคให้กับนักโทษชายทักษิณคนนี้ ต้องย้ำนะครับว่าไม่เคยมีหมอเฉพาะทางคนไหนในโรงพยาบาลตำรวจกล้ายอมรับว่าตนเป็นคนรักษานักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับต้องย้ำว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดนะครับที่ทำให้สาธารณชนเห็นชัดว่ากรมราชทัณฑ์ไม่เคารพหลักของความเท่าเทียมเสมอภาคของนักโทษ เพราะการที่กรมราชทัณฑ์ปล่อยให้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณได้รับอภิสิทธิ์ยิ่งกว่าอภิสิทธิ์ก็หมายความว่ากรมราชทัณฑ์ไม่ได้ยึดมั่นในหลักความเท่าเทียมเสมอภาคกันเลยแม้แต่น้อย ทั้งๆที่ในเรือนจำนั้นมีนักโทษอีกมากมายที่ประสบปัญหาป่วยหนักขั้นสาหัสแต่กลับไม่มีนักโทษคนไหนที่ได้รับอภิสิทธิ์เหมือนเช่นที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรได้รับอยู่ในขณะนี้ น่าสังเกตนะครับว่าเมื่อนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณอ้างว่าตัวเองเนี่ยป่วยหนัก หนักแบบสาหัสเลยนะครับแล้วก็วิกฤตมากมากจนอาจจะใกล้ตายได้ทุกเมื่อจึงต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจเป็นเวลานานกว่าสี่เดือนซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดปกติมากๆนะครับ เพราะว่ากรมราชทัณฑ์เนี่ยมักจะไม่อนุญาตให้นักโทษรายใดออกไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอื่นนอกเหนือจากโรงพยาบาลของกรมราชทัณฑ์ แต่สำหรับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณแล้วเนี่ยกรมราชทัณฑ์อนุญาตให้เป็นกรณีพิเศษ ซึ่งแสดงให้เห็นว่ากรมราชทัณฑ์ไม่ได้นำพาต่อความรู้สึกของประชาชนและไม่นำพาต่อหลักความเสมอภาคความเท่าเทียมของนักโทษรายอื่นๆเลยนะครับ ถามว่าถ้าหากนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรไม่ได้มีอิทธิพลทางการเมืองจากพรรคเพื่อไทยเป็นเกราะกำบังให้ตัวเองรอดพ้นจากการถูกจำคุกเนี่ย นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรจะได้รับอภิสิทธิ์แบบนี้หรือเปล่านะครับ และถ้าหากจะถามว่าแล้วนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรไปเกี่ยวอะไรกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ต้องตอบกันให้ชัดๆนะครับว่านักโทษคนนี้เนี่ยเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทย แล้วก็เป็นพ่อของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนปัจจุบันนี้ด้วย แต่ถึงแม้ว่าหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนผ่านๆมาจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของนักโทษแต่ก็ต้องบอกว่าหัวหน้าพรรคเพื่อไทยทุกคนเนี่ยล้วนต้องฟังคำบัญชาและการชี้นิ้วสั่งจากนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรมาโดยตลอด เอาละทีนี้กลับไปที่เรื่องของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรป่วยหนักถึงขั้นสาหัสโดยที่กรมราชทัณฑ์ต้องออกประกาศว่าอยู่ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดของแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ นั่น แสดงว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร อาจจะกำลังจะตายใช่ไหมครับ หากเป็นเช่นนั้นจริงเนี่ย ทำไมถึงไม่มีภาพลูกไม่มีภาพเมียโคตรเหง้าศักราชของนักโทษชายทักษิณเนี่ยไปเยี่ยมเพื่อเป็นการดูอกดูใจนักโทษกันบ้างแหละครับ แล้วเหตุใดบรรดาเหล่าขี้ข้าขี้คลอกของนักโทษชายทักษิณโดยเฉพาะเหล่าบรรดานักการเมืองที่เคยบินไปหากันอย่างเพ่นพ่านแล้วก็กระเสือกกระสนบินไปเยี่ยมนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณที่ต่างแดนมาโดยตลอดเนี่ย ถึงไม่ได้มีโอกาสเข้าไปดูใจนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณที่โรงพยาบาลตำรวจบ้างเลย มันเป็นเรื่องผิดปกติมากๆนะครับที่ลูกเมียโคตรเหง้าศักราชแล้วก็บรรดาขี้คลอกขี้ข้านักโทษชายทักษิณเนี่ยไม่ได้ไปเยี่ยมไม่ได้ไปดูใจนักโทษชายทักษิณบ้างเลยนะครับทั้งๆที่กำลังป่วยหนักป่วยขั้นสาหัสไม่สามารถอยู่ห่างจากการดูแลของแพทย์เฉพาะทางได้ จนต้องพักรักษาตัวอยู่ในห้องพิเศษโรงพยาบาลตำรวจเป็นเวลานานสี่เดือนกว่าเข้าไปแล้วนะครับ ถามจริงๆเถอะครับ คนที่ป่วยหนัก รักษายังไงก็ไม่หายแถมยังป่วยขั้นสาหัสจนต้องอยู่ใกล้แพทย์ตามที่กรมราชทัณฑ์อ้างถึงอาการป่วยหนักของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรแบบนี้เนี่ย มีโอกาสที่จะรอดชีวิตหรือเปล่าครับ และถ้าหากว่าป่วยหนักสาหัสจริงๆเนี่ยทำไมไม่ย้ายไปรักษาอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ล่ะครับ ทำไมถึงให้อยู่ในห้องพิเศษได้เพราะห้องพิเศษเนี่ยมันไม่มีอุปกรณ์ในการรักษาอาการป่วยขั้นวิกฤตเหมือนกับห้อง ไอ ซี ยู หรือว่าแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจอาจจะอ้างว่าในห้องพิเศษชั้น สิบสี่ ที่อ้างว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรพักรักษาตัวอยู่เนี่ยมีอุปกรณ์สำหรับการรักษาคนป่วยขั้นวิกฤตแบบเดียวกับห้อง ไอ ซี ยู ถามจริงๆครับแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจจะกล้าตอบแบบนี้หรือเปล่าครับ ส่วนกรณีข้ออ้างเรื่องนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรป่วยหนักเข้าขั้นวิกฤตและก็สาหัสมาก เป็นข้ออ้างที่ไม่มีวิญญูชนรายไหนให้ความเชื่อถือแม้แต่รายเดียว ยกเว้นคนที่น่าจะอยู่ในข่ายขี้ข้าของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเท่านั้นแหละครับที่จะหลงเชื่อแถมยังมีขี้ข้านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณยังกล้าประกาศอีกว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเนี่ยมีบุญคุณเหลือล้นต่อสังคมไทย บางรายเนี่ยเลียซะยิ่งกว่าเลียนะครับ บอกว่าทักษิณคือต้นแบบของการปลองดองในสังคมอีกต่างหาก เอาเถอะครับจะประเคนความเป็นอภิสิทธิชนให้กับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรมากมายสักเพียงไหนก็ตามก็เชิญทำกันต่อไปเชิญเหยียบย่ำทำลายหลักความยุติธรรมในสังคมไทยกันต่อไปเชิญทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วจะได้รู้กันว่าความอดทนของคนไทยที่ไม่ยอมจำนนต่ออธรรมจะลุกขึ้นมาทวงหาความยุติธรรมในวันไหน ซึ่งต้องบอกว่าความอดทนของคนไทยผู้รักความยุติธรรมเนี่ยมันมีขีดจำกัดนะครับ คนไทยที่รักความยุติธรรมอดทนได้ครับแต่ต้องบอกว่าความอดทนของคนไทยที่รักความยุติธรรมก็มีขีดจำกัดเช่นเดียวกัน ย่ำยีหัวใจคนไทยได้ก็ย่ำยีต่อไป แล้วจะได้เห็นกันว่าในวันที่คนไทยผู้รักความยุติธรรมหมดความอดทนเนี่ยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับเหล่าอธรรมผู้อยู่ร่วมในขบวนการทำลายความยุติธรรมของสังคมไทย เมื่อโรงพยาบาลตำรวจยอมที่จะเสียหลักการด้วยการเข้าร่วมอยู่ในขบวนการไม่รักษาความยุติธรรมของสังคมไทย ก็หมายความว่าโรงพยาบาลตำรวจยินดีประกาศตัวเข้าข้างความอยุติธรรมนะครับ เมื่อเลือกเช่นนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับผลที่ตัวเองเลือกโดยต้องไม่ปฏิเสธผลร้ายที่จะตามมาในเร็วๆวันนี้ แล้วจะได้เห็นกันนะครับว่าผลลัพธ์ของการไม่รักษาความเป็นธรรมมันส่งผลเสียหายสาหัสเพียงไหนกับคนที่เลือกฝ่ายอธรรมนะครับ